แม่ชอยจ้าแม่ชอยไหนจ้าแม่
ว่าอย่างไรเจ้าขุนอินส่งเสียงเป็นนกกระจอกแตกรังเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระเถิดลูก มีอะไรหรือถึงหอบขึ้นมาถึงบนเรือน หรือว่าพวกเจ้าอยากกินขนมกัน
อ๋อไม่ใช่จ้ะแม่ คือพวกฉันเนี่ยมีเรื่องจะถามเรื่องเพลงนะจ๊ะคือว่าฉันกับเพื่อนๆเนี่ยไปร้องเพลงกันเมื่อตะกี้ก็เลยอยากรู้ว่าเพลงนี้มันชื่อว่าเพลงอะไรจ้ะ
เพลงอะไรล่ะ
ฉันว่าน่าจะเป็นเพลงอีแซวจ้ะแม่
ไม่ใช่จ้ะป้า ฉันว่าน่าจะเป็นเพลงฉ่อยจ้า
นี่เด็กๆ ไม่ต้องเถียงกันลูก ไหนบอกแม่มาสิว่าก่อนที่พวกเจ้าจะร้องเพลงอ่ะ พวกเจ้าขึ้นต้นเพลงว่าอะไร ไหน ใครเป็นพ่อเพลง
หนูจ้าหนูขึ้นว่าเอิงเอิงชะเอิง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 ชะเอิงเอิงเอ้ย
เฮล เอาเฮล เฮล
แหมไม่ได้เลยนะ
อ๋อ เพลงที่พวกเจ้าร้องกันนั้นน่ะ เรียกว่าเพลงเกี่ยวข้าว ใช้ร้องกันในขณะลงแขกเกี่ยวข้าว เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน แล้วก็ใช้เชื่อมความสามัคคีให้หายเหน็ดเหนื่อยจากการทำนา โดยในการร้องเนี่ยจะแบ่งเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชาย จะมีหัวหน้าที่เรียกว่าพ่อเพลงแล้วก็แม่เพลง ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะถือเคียวไว้ในมือก่อนข้างหนึ่ง แล้วก่อนจะร้องเนี่ยแต่ละคนคือพ่อเพลงและแม่เพลงเนี่ยจะว่าบทไหว้ครูก่อน
แล้วจ้ะแม่ฉันยังไม่ได้ร้องเพลงบทไหว้ครูเลย
เมื่อกี้ฉันเล่นถูกต้อง ฉันร้องเพลงบทไหว้ครูก่อน
เพลงพื้นบ้านอย่างเช่นเพลงเกี่ยวข้าวนี้นะลูก นับวันยิ่งสูญหายไป เพราะสภาพการดำรงชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ชาวนาก็ไม่อาจจะมาสนุกอย่างนี้ได้อีกแล้ว แต่ก็เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่า ครั้งหนึ่งอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญของคนไทย เราซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นหลัง ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ อย่าให้สูญหายไปตามกาลเวลานะลูก อ้าวนั่งฟังกันเพลินเลย ไหนมีใครจะถามอะไรแม่อีกไหมลูก จนจะได้เวลาตั้งข้าวแล้ว
เพลงอีแซวของฉันละจ้ะแม่มันร้องอย่างไร
ป้าจ๋าป้าจ๋าอย่าเพิ่งเล่าเลยนะจ๊ะ เอาไว้วันหลังก่อนเถอะ ฉันก็อยากรู้ด้วย แต่ตอนนี้เย็นแล้วฉันต้องรีบกลับบ้าน
เอาอย่างนั้นหรือ แต่ก็ดีเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวแม่จะต้องเข้าครัวแล้ว
งั้นฉันลากลับบ้านก่อนนะจ๊ะป้า หายไปนานแล้ว เดี๋ยวแม่แกจะเอ็ดเอา สวัสดีจ้ะป้า
ไหว้พระเถิดลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุนทีเธอได้ยินใช่ไหมว่าแม่แกบอกว่าต้องมีเคียวด้วยฉันว่าเราไปหาอุปกรณ์มาทำเคียวเล่นกันดีไหม
ไปไปไปหาอะไรมาทำเคี้ยวกัน
เออเงอชาเออเงอเงอเงอชา เอิงเอิงเอย
เฮลเอาเฮลเฮล
ฮ่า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 เป็นอย่างไรกันบ้างขอรับหนูๆทราบกันแล้วใช่ไหมขอรับ ว่าเพลงที่เจ้าตัวแสบทั้งหลายถกเถียงกันนั้น คือเพลงเกี่ยวข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาติดตามกันนะขอรับ ว่าเจ้าขุนอินจะพาเราไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต่อไปสำหรับวันนี้ ลุงกำนันขอลาไปก่อนนะขอรับ